ฐานามว่าสร้อยม่านต้องตกต้อง เป็นเมียของราชบุตรวีรเสนไปแล้วผู้เป็นพี่
ฉันขอโทษ
เรวดี
ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ตั้งใจ
เรวดี เจ้ารู้ไหม ว่าเราวีรเสน นั้นมีความสุขเหลือเกิน ที่ตอนนี้ เจ้าเรวดี ได้เป็นว่าที่พระมเหสีของเรา อย่างเต็มตัวสักทีนะเรวดี เมื่อคืนนี้เนี่ย ข้ามีความสุขเหลือเกิน และเราก็ดีใจ ที่พระมเหสี ที่จะอยู่ ข้างพระที่ของเรานั่นเป็นเจ้าเรวดี เราอยากจะรู้ว่า เจ้าเรวดีเจ้าดีใจหรือเปล่า เจ้ารู้สึกอย่างไรบ้าง บอกเราวีรเสนได้หรือเปล่า เรวดี เจ้า อ้าว สร้อยม่าน โธ่ พี่ก็ คิดว่าเป็นเรวดีซะอีก ที่แท้เป็นเจ้าเองสร้อยม่าน แล้ว เจ้ามาถึงที่นี่นานแล้วหรือยังเนี่ย เมื่อคืนนี้ พี่ขอบใจเจ้ามากนะ ที่เจ้าเป็นแม่สื่อให้กับพี่ จนตอนนี้นะ พี่ได้สมหวัง อย่างที่ใจพี่ต้องการแล้วสร้อยม่าน พี่มีความสุขเหลือเกิน เรวดีเป็นพระมเหสีพี่ อย่างเต็มตัวสักที ขอบใจเจ้านะ ในเมื่อเจ้าทำสำเร็จ เจ้าก็บอกพี่มาว่าเจ้าต้องการอะไร แต่ว่า ก่อนที่เจ้านะจะบอกพี่ พี่อยากรู้ว่าเจ้า เห็นเรวดีเขาหรือเปล่า เมื่อคืนนี้เรวดีหลับนอนอยู่กับพี่ที่ตำหนักใน แต่พี่ตื่นมาก็ไม่เห็นเสียแล้ว เจ้าเห็นเรวดีเขาหรือเปล่าสร้อยม่าน
เจ้าพี่เพคะ เจ้าพี่พระทัยเย็นๆก่อนนะเพคะ หม่อมฉันจะบอกเจ้าพี่ว่า เรวดีไม่ได้อยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเพคะ
สร้อยม่าน นี่เจ้าพูดอะไร เจ้าจะมาบอกว่าเรวดีไม่ได้อยู่ที่ตำหนักตั้งแต่เมื่อคืนนี้ มันจะเป็นไปได้ยังไง เพราะว่าเมื่อคืนนี้นะพี่ยังหลับนอนกับเรวดีเขาอยู่เลย เพราะฉะนั้นแล้ว เมื่อคืนนี้เรวดีอยู่ที่ตำหนัก เจ้าเห็นเรวดีก็เจ้าก็บอกพี่มานะ ว่านางไปไหน ถ้าเมื่อคืนนี้เรวดีไม่อยู่ที่ตำหนัก และผู้หญิงที่พี่หลับนอนด้วย ถ้าไม่ใช่เรวดีแล้วจะเป็นใครล่ะสร้อยม่าน
ผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่เรวดี แต่เป็นหม่อมฉันเองเพคะ หม่อมฉันเองเพคะเจ้าพี่
เมื่อคืนนี้ ไม่ใช่เรวดี แต่เป็นมึงอย่างนั้นเหรออีสร้อยม่าน
ขอโทษเพคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ
พระเกียรติยศ ที่พระบิดาพระมารดาที่ท่านได้สั่งสมมา ต้องมาชิบหายเพราะมึงอีสร้อยม่าน
ขอโทษเพคะ
มึงทำอย่างนี้ได้ยังไง มึงอย่าคิดว่ากูไม่รู้ ว่ามึงอีสร้อยม่าน มึงคนเดียวเท่านั้น ที่ไม่ปรารถนาจะให้กูได้ครองคู่กับเรวดี เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามึงรู้ไง เมื่อยามที่พ่อแม่มึงตาย พระบิดา ได้อุปโลกให้มึงเป็นพระกนิษฐา แห่งศักดิ์เชียงแสน เพราะว่ามึงรู้ ว่ามึงไม่ใช่พี่น้องร่วมสายโลหิตกับกูวีรเสน มึงจึงได้คิดก่อเรื่องเช่นนี้
ไม่จริง
ใช่ไหมอีสร้อยม่าน
ไม่จริงเลยเพคะเจ้าพี่
พี่น้องได้กันเอง
ผมฉันขอโท
<laughs>
ษเจ้าพี่
รู้ถึงไหนอายถึงนั้น อัปรี บัดสีบัดเฉลย มึงทำแบบนี้ได้ยังไงอีสร้อยม่าน เสียแรงที่กูรักและเมตตามึง เหมือนกับพี่น้อง ท้องเดียวกันกับกู แต่มึงกล้าบังอาจทำได้เช่นนี้เหรอ กูจะออกตามหาอีเรวดี แล้วกูจะกลับมาฆ่าโทษมึง อีสร้อยม่าน มึงไปให้พ้นหน้ากูซะ ก่อนที่กูจะเปลี่ยนใจ ตัดหัวมึงทิ้งซะก่อน ไป ไป ไอ้ไก่ไอ้กบ
ผู้เจ้าข้า โอ้โหน้ำตาเล็ดเลย เมื่อคืนหนักไปหน่อยจิ นอนไม่ได้เลยโอ้โหเสาเมืองดังตึงตังตึงตัง เมื่อคืนเป็นไงบ้างอะ
อีเรวดีมันหนีกูไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
อืม แล้วเมื่อคืนนี้อะ
ผู้หญิงเมื่อคืนนี้ ไม่ใช่เรวดี
ยายน้อยปูเสือ ใคร
แต่เป็นสร้อยม่าน น้องสาวกู
พืดปะพืดปะ เมาไงกดน้องสาวด้วย
ไอ้เวท คนก็รักเครียดๆอยู่ อย่าให้กูเห็นมึงขำต่อหน้าเขาอีกนะจะตบแป้งให้เดี๋ยวคอยดูเถอะ คบไม่ได้
มันนะ
เกากะโหลก
กระหม่อม
ยังอีก ยังอีก
ยังไรลูก
ยังไม่ไปตามอีเรวดี
นี่ยังไม่ตีไปช้าไปลูก
อ้าวเฮ้